สวัสดีครับผมนะฮะเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคำพูดดีๆมาฝากกันเช่นเดิมนะครับ เพื่อนไม่จำเป็นต้องลงท้ายดี ขอแค่มันไม่หนีในวันที่เราไม่เหลือใครเท่านั้นก็พอ การมีเพื่อนมันเป็นเรื่องที่ดี แต่การมีเพื่อนที่ดีๆมันดีกว่าเยอะ เพื่อนจริงไม่มีข้อแม้ ถ้าเพื่อนแท้มันไม่มีการคำว่าหักหลัง คุณว่าจริงไหมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมนะฮะเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็มีคำพูดดีๆมาฝากกันเช่นเดิมนะครับ เพื่อนไม่จำเป็นต้องลงท้ายดี ขอแค่มันไม่หนีในวันที่เราไม่เหลือใครเท่านั้นก็พอ การมีเพื่อนมันเป็นเรื่องที่ดี แต่การมีเพื่อนที่ดีๆมันดีกว่าเยอะ เพื่อนจริงไม่มีข้อแม้ ถ้าเพื่อนแท้มันไม่มีการคำว่าหักหลัง คุณว่าจริงไหมครับ ขอบคุณครับ